วันนี้พามาดูโกดังสามอยากให้ทุกคนดูรถมันเข้ามาเยอะมาก
ใช่ แล้วก็บอกว่าวันนี้ไม่ได้ไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเลยนะ บอกว่าให้เราสองคนแม่ลูกเนี่ยมาเปิดโกดังให้หน่อย
ค่ะ อยากให้เขามองกล้องไปข้างหลังแล้วเห็นแถวนี้ เหมือนกับที่เราเห็นกันเลย
คือ จะให้เราพูดหมดอะตาย <laughs> หนูเอางี้เอาที่มันไม่ไม่ซ้ำกันอะอะอเมล่าอะอเมล่าก็ไม่ซ้ำ
เดี๋ยวนะ มันก็ไม่ซ้ำกันสักอันเลยเมื่อกี้ที่เดินมา
เอาเดี๋ยว เฮ้ย
ความเซียน
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยมันชนกันหรือยังเนี่ย
แล้วเรากลับยังไงเนี่ย
แล้วจะได้ยินเสียงเราไหมเนี่ย
โอ้ my god
เฮ้ยเราไงอะพี่ลิง
ช่วยด้วย
แดดออกด้วยนะ
สวัสดีค่ะแม่ลูกรีวิว
สวัสดีค่ะ
พี เจ็ดสิบห้า มาแล้วค่ะ
เย้
วันนี้พามาดูโกดังสามอยากให้ทุกคนดูรถมันเข้ามาเยอะมาก
ใช่แล้วก็บอกว่าวันนี้ไม่ได้ไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเลยนะ บอกว่าให้เราสองคนแม่ลูกเนี่ยมาเปิดโกดังให้หน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วเป็นไงคะในผลออกมามันเยอะมากแล้วเราจะยังไงกันดีอะลูก
อ่ะเรา
เราจะเริ่มกันยังไงดีเพราะมันเยอะมากๆเนี่ยถ้าดูโอ้โหมันอันนี้อันนี้อันนี้ที่โกดังเก็บนะแต่ไอ้ตรงที่ตั้งขายกันประจำมันแน่นหมดละ
ค่ะ ตรงนั้นก็คือแน่นแล้วก็เลยต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วย
ไม่ใช่ไม่มีที่จะเก็บแล้วอะไรเงี้ยนะคะก็คือเอาเริ่มไงดีอะลูกแม่ก็งงนะเนี่ย
ค่ะ อ่ะคุณแม่เริ่มเลย
หนูเอาไง
คุณแม่ชอบคันไหน คุณแม่พาเดินไปดูเลย
คุณแม่ว่าเอาตั้งแต่ตรงนู้นเหมือนเดิมไหม
โอเค จัดไป
อ่าเพราะว่าตรงนี้มันก็จะมีฝั่งฝั่งรถเก๋งฝั่งรถกระบะโอ้โหรถตู้เห็นไหมคะเนี่ย
โอ้ไม่
รถตู้เยอะมาก
งงมากวันเนี้ย
อืมรถตู้เยอะมากแล้วก็เออเริ่มไม่ถูกเลยนะแม่งงแล้วนะ
งงงงมากวันนี้ทำไงกันดี
อืมแล้วเราก็แล้วเขาก็ไม่บอกเราล่วงหน้าด้วยนะเราก็อ่ะโอเคแล้ววันนี้วันนี้บอกเลยว่าเราไม่ว่าเราไม่เปิดรถให้ดูนะ
เพราะมันเยอะสุดๆ Suzuki ซี
เพราะมันเยอะสุดๆ
เอส หนึ่งจุดสอง จี แอล ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ตัว
บาท
ตัวนี้โฉมปัจจุบันเลยนะ
สุดยอดเพราะปี
ปี
สองพันยี่สิบเอ็ด
เอ่อปีสองพันยี่สิบเอ็ดราคาเท่าไหร่นะคะลูกตะกี้
ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ก็ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน กว่าบาท
ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน
รถรถโฉมปัจจุบันเลยนะคะไมล์เท่าไหร่นะคะ
ใช่เลย ไมล์ก็น่าจะ อืม ขออนุญาตดูแป๊บนึง
ไมล์อยู่ตรงตรงไหน
หมื่นเก้าค่ะ
ไมล์หมื่นเก้าเองใช่ไหมคะ
ก็โอเค เพราะว่ารถเพิ่งปีเดียวเอง
อ่า
อันนี้ก็รถใหม่ๆเลย
คันนี้รู้สึกเขาใส่แม็กอะไรมาให้พร้อมเลยนะลูก
เปล่า
อ่าใส่แม็กใส่อะไรมาให้พร้อมเออ
อ่าใช่ใช่ใช่
น่าน่าสนใจเพราะว่าตัวเนี้ยคุณแม่เคยรีวิวแต่ตัวที่เป็นตัวเก่านะ
ซี เอส เหรอ
โตก่อนที่จะเปลี่ยนจะเปลี่ยนโฉมตอนนี้เปลี่ยนโฉมเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้ยังยังยังโสดอยู่
อ๋อ ยังโสด
อ่าอันนี้รถเข้าใหม่นะคะนี่อะไรเอ่ย
Honda Mobilio
อ่า Honda Mobilio
หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทโมโม
อ๋อได้สีขาวมาอยู่แค่สี่หมื่นกว่าโลนะคะ
ใช่แล้ว ใช่ปี สองพันสิบห้า แต่ว่าใช้งานน้อยมากๆเลยเนาะโมโม
อ่า อ่าตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ แปดพัน กว่าบาทนะคะ
รถเจ็ดที่นั่ง
อ่าได้รถเจ็ดที่นั่ง
ไมล์น้อย
แต่จริงๆตัวนี้เป็นเป็น
ราคาราคาใช้ได้นะ เจ็ดที่นั่งแต่ไม่ถึง ห้าแสน บาทเนาะโม
รถตัวนี้เป็นรถที่ขายดีมากเลยนะ
ค่ะ
เดินเป็นเจ็ดที่นั่งตระกูล Honda ก็ถือว่าโอเคค่ะเป็นตัว
อืม
Mobilio นะคะ
ใช่แล้ว
สนใจทักกันเข้ามานะคะ
อันนี้ก็
โอ้โหรถเยอะมาก
รถปรับเซียนอะไม่มีป้ายด้วย
อันนี้ซูซูกิไงซูซูกิเอ่อ
ซูซูกิรุ่นอะไรอะ
ซูซูกิเออร์ติก้า
สุดยอด
ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดเออร์ติก้าแน่นอน อ่าเป็นไงราคาเท่าไหร่ปีอะไรบอกบอกผู้ชมเขาสิคะลูก
ไม่รู้เลยครับคันนี้เดี๋ยวให้แปะไว้ให้
เออร์ติก้า เออร์ติก้าตัวนี้ก็ขายดีดีไม่ดีรถจองหรือยังก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าปกติเขาจะต้องมีใบราคาไว้ให้เรา
ถ้าไม่มีใบมีสองอย่างก็คือติดจองไปแล้วก็เข้าใหม่
เออไม่ไม่เข้าใหม่อ่า ค่ะ
โอเค
ต่อมาก็เป็นอะไรคะ
Honda City หนึ่งจุดห้า
Honda
วี คันนี้ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน หมูหมู
เป็นเป็นตัววี
ปีสองพันสิบเจ็ด
อืมไมล์เท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ มาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน คือ
ได้สีขาวนะ
หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพันได้สีขาวผ่อนประมาณเท่าไหร่คะถ้าเป็นแบบนี้
ถ้าผ่อนอันนี้ก็น่าจะประมาณ แปดพัน กว่าบาทค่ะ
อันนี้ก็คือที่เราบอกบอกไปเนี่ยก็คือผ่อนประมาณหกปีนะคะจริงๆอ่ะถ้าหกปีเอ่อแปดสิบสี่
แปดพันนิดๆใช่
เจ็ดสิบสี่งวดแต่ถ้า
แปดสิบสี่ งวดก็จะ
เอ่อก็จะถูกลงมาหน่อยแต่ว่าที่เราพูดไปเนี่ยก็คือผ่อนประมาณ
เบากว่านี้ เจ็ดสิบสี่
เจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่งวด
โอเค
เจ็ดสิบสองงวดไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
สิบสองห้าหกสี่สองหกเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสองงวดอืม
สอง สิบสองหก เออน่ะ อืม
ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้นิสสันมาร์ชอ่ารถรถโปรดของน้องขิงเขาได้เป็นสีดำนะคะ
สมัยเด็กๆชอบ
อ่าได้เป็นสีดำเป็นเป็นรถอีโคคาร์ที่ที่น่าใช้อีกตัวหนึ่ง
ค่ะราคาสามหนึ่งห้า
คือมันขับ
เองมุ
เออสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันผ่อนหกพันเองของพัดนิดๆนะคะ
ถูกต้อง
เอ่อมาอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยลูก
ไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้าพันกว่าโลนะคะได้เป็นสีดำนะคะ
โอ้โอเคมากเลยอ่ะ
คือมันมันเป็น
ใช้งานน้อยมากเลย
มันเป็นรถที่เราลองขับดูเหมือนกันนะคือมันแบบว่าหาที่จอดง่ายมากแล้วก็คล่องตัวมากๆกับกับนิสสันมาร์ชนะคะ
ใช่ ใครใช้ในเมืองน่าจะชอบ
เออ ใช่ค่ะใครสนใจนิสสันมาร์ชจริงๆมันมีหลายสีมากเลยที่ร้านเราตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
อ่าโทรโทรถามกันเข้ามาแล้วก็
รอบที่แล้วที่เราพาไปดูมีทั้งขาว ดำ
อืม
แดงก็มีปะ
แดงมีค่ะ
อ่า
อ่าแล้วก็ตัวนี้ตัวขายดีติดอันดับต้นๆของเรา
โอ้ย คุณแม่ดูราคาซะก่อน คันนี้ไม่ธรรมดา Toyota altis หนึ่งจุดหก อี
มีมีซี เอ็นจี
ราคา ราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาท
เอ่อสองแสนสามหมื่นห้าพันบาทตัวเป็นตัวติด ซี เอ็น จี มาจากโรงงานเลยนะคะได้มาอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทก็ถือว่าปีสิบสาม
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
เอ่อรถ
บาท อะไร สองแสนสามหมื่นห้าพันบาท
เออสองแสนสามไม่ไม่เออใช่ใช่ระยะทางหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ลดราคาให้เขา หกหมื่น อีกแล้ว
เออระยะทางหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ สี่ห้าพัน บาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ติด ซี เอ็น จี โรงงานมานะคะระบบไม่ต้องห่วงเพราะว่าทางโตโยต้าเขาติดรถมากันอยู่แล้วนะคะ
อืม ก็รู้เรื่อง
ค่ะตัวนี้ขายดีมากนะจริงๆแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าด้วยน้ำมันมันแพงขึ้นรถ ซี เอ็นจี
ใช่
ก็กลับมานิยมอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่ะต่อไปเป็นโหโหแล้วเมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ย ฮะ
ช็อก
ดูพี่เขาทำกันดินะรู้เมื่อไหร่จะหมดเนี่ยมันเยอะขนาดเนี้ย
ทำไมทำกับเราอย่างนี้ <laughs>
<laughs> เอางี้เอาเท่าที่อ่ามีอเมล่านิสสัน
อ่ะอ่ะอ่ะ เอาเอาง่ายๆนะที่เนี่ย
อเมล่า
มันมีทุกยี่ห้อ มีทุกรุ่น
อ่า ไม่เอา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 หนูเอางี้
มีทุกประเภทมีเก๋งเจ็ดที่นั่ง
หนูเอางี้เอาที่มันไม่ไม่ซ้ำกันอ่ะอะอเมล่าอะอเมล่าก็ไม่ซ้ำ
เดี๋ยวนะ มันก็ไม่ซ้ำกันสักอันเลยเมื่อกี้ที่เดินมา
เอาเดี๋ยว มาเอาไปเอาเมล่าก่อน
เอาเวลา หนึ่งจุดสอง E ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคันนี้ ปี สองพันสิบแปดหมูมู
ผ่อนหกพันกว่าบาท
ใช่ผ่อนเท่าไหร่นะ
เออรถเก๋งตัวนี้ดีว่าหกก็หกพันกว่าบาทหกเจ็ดพัน
เจ็ดพัน หกเจ็ดพัน ไม่เกิน เจ็ดพัน นะ
เออก็เดี๋ยวนี้รถรถเก๋งเล็กรถเก๋งอะไรประมาณมันก็จะผ่อนประมาณเนี้ยตอนเนี้ยหกเจ็ดพันบาท
ใช่แล้วคันนี้ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลปี
เอ้ย
สองพันสิบแปด
นิวหนูคันนี้ดีมากเลยตรงไหนรู้ป่ะ
ตรงไหนครับ
มีสเกิร์ตรอบคันเลยมีสเกิร์ตนะเนี่ยมีสเกิร์ตมีกันสาดเรียบร้อยหมดเลยพร้อมใช้ได้สีขาวด้วยนะคะ
เออ โอเค
อ่ะต่อไปซิตี้
จบไปอีกหนึ่ง
ซิตี้สีเทาดำ
City หนึ่งจุดห้า V อ้าวเมื่อกี้เราก็เจอ City ไปแล้วนะ
ซิตี้สีขาวตัวนั้นตัว V
ใช่ แต่อันนี้ปี อันนี้ก็ตัว V
เอาเหรอ
อันนี้ แต่อันนี้ปีใหม่กว่า อันนี้ สองพันสิบเก้า เมื่อกี้ สองพันสิบแปดป่ะ
สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทสีสี
อืมอันนี้ก็จะราคาขึ้นมาอีกหน่อย แต่ได้สีเทาดำ
สีที่คุณแม่ชอบด้วย
สีเทา
อืมรถเข้าใหม่นะเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นเปิดเห็นเขายังไม่ถอดสติกเกอร์เลย
ใช่ใช่อันนี้รถเข้าใหม่
เออนี่รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ก็ยังสวย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ราคาย้ำอีกที สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
อ่ะต่อไปก็เอ๊ะข้างหลังซิตี้นะเนี่ย
ไมล์หนึ่งแสนหกหมื่น ใช่
ใช่ไหมคะ
City แต่ตัวนี้เป็นตัว S นะมุ
อ่าอ่าราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้เป็นตัว S แล้วราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเอง
โอเคก็ถูกกว่าตัวนี้สี่หมื่น
ใช่ ถูกกว่าตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เป็น สองพันสิบแปด ก็ห่างกันปี
เป็นตัวเป็นตัวเริ่มต้นของเขาเป็นเป็นตัว standard เริ่มต้นถ้าเป็นตัว S นะคะ
อืม อืม
เฮ้ยสีสวยดีนะลุงมันไม่ใช่บอลซะทีเดียวมันออกบอลบอลเทาๆนิดๆหนูรู้สึกปะ
มันออกเทาบอลเทาใช่
อ่าบอลเทาหน่อยๆอะไรเงี้ย ไมล์เยอะไหมคะคันนี้
คันนี้มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น เองค่ะ
เออไมล์เจ็ดหมื่นก็เนี่ยตอนนี้ซิตี้เรามีทั้งสีขาวสีเทาดำสีบอลนะคะ
สีเทา
แล้วก็ Vios ไม่ต้องพูดเยอะเลยหนูถ้า Vios รุ่นนี้ที่เราบอกอ่ะมันมีตั้งแต่สามแสน
เทาบอลเลยใช่ หนึ่งจุดห้า เจ
เออราคาเท่าไหร่คะ
ราคา สามหกเก้า สามแสนหกหมื่นเก้าพัน
เออ
บาท นี่ปี สองพันสิบเจ็ด นะ
เออก็ Vios ก็ประมาณเนี้ยค่ะปีสิบหก สิบเจ็ดก็สามแสนกว่านะคะแล้วก็เป็นรุ่นเป็นรถที่น่าใช้ด้วยเพราะว่ามันทนมากนะคะ
อืม
Vios รุ่นนี้ได้ได้ได้ตัวโฉมที่มันเป็นเปลี่ยนโฉมอะไรหมดเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตัวขายดีอีกอีกอันหนึ่งของเราคือตัวยาริสตัวนี้
ใช่แล้ว อืม โอ้ ถูกต้องเลยแต่นี้ตัว G Yaris ตัว G
ตัวนี้เป็นตัวอะไรหรอ โอ้ได้เป็นตัว G ได้สีขาวสเกิร์ตรอบคันนะคะ
ใช่แล้ว
มันเป็นตัว limited หรือเปล่าเนี่ยอืมสเกิร์ตก็ทำสวยมากเลยอะลูก
โอ้ โอเคเดี๋ยวคันนี้เราแปะราคาไว้ให้นะคะ
ได้สีขาว เอ่อคันนี้ไม่มีราคาบอกเหรอคะ
ใช่แล้วไม่มีราคา
เอ่อคันนี้นะคะอาจจะติดติดจองหรือเปล่า
คันนี้น่าจะเพิ่ง อืม ไม่เข้าใหม่ก็ติดจอง
เออคันนี้ดีตรงที่ว่ามันมีสเกิร์ตรอบคันนะคะแล้วก็ฟิล์มอะไรทุกอย่างมีเรียบร้อยหมดแล้ว
ค่ะ
ฟิล์มฟิล์มคันนี้มันจะมืดหน่อยนะเผื่อลูกค้าสนใจอะไรยังไงแบบว่าอยากจะให้เราติดให้ใหม่ให้มันดูสว่างขึ้นก็ก็ได้นะคะเพราะว่าบางคนก็ไม่ชอบฟิล์มฟิล์มมืดขนาดนี้
อืม ก็แจ้งได้ ใช่ แต่บางคนเขาอยากให้รถเขาเย็นๆ
อ่ะ
เขาก็จะชอบไงฟิล์มมืด
ใช่ขับกลางวันนะโอเคแต่ขับกลางคืนมันมันอันตรายเหมือนกันนะคะลูก
อ่ะอาจจะมืดหน่อย โอเค
อ่ะแล้วนี่ก็ Vios เหมือนกันนะคะลูกผ่านไปก่อนไหม
เออโอเค
Vios
ได้เลย
รุ่นนี้เยอะมากเลยไม่ว่าตรงตรงสาขาตรงสาขาหนึ่งก็เยอะเยอะ
ใช่ โอเค โอเค โอเค
ก็ราคาประมาณสามแสนกว่าผ่อนวันห้าหกเจ็ดพันประมาณเนี้ย
สามแสนกว่าอันนี้มันปีมันใหม่แล้วไง
ตัวนี้ติดจองแล้วนะคะเป็น
อ่าโอเคค่ะ
Honda ซี อาร์ วี มีมีเท่าไหร่ก็ขายหมดนะคะตัวนี้
จองไม่พูดแล้วกันเนาะ
อ่ามีมีเท่าไหร่ก็ขายหมด
แต่ว่ามีอีกไหมอ่ะ
ก็มันก็มีมาเรื่อยๆอยู่นะ
มีคัน โอเค มีคันฮะ
อ่านั่นแหละ
ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ก็แจ้งเข้ามาได้เลย
ก็ก็แจ้งเข้ามาได้นะคะว่าแต่ติดจอไม่มั่นใจว่าเขาจัดไฟแนนซ์อะไรยังไงนะคะโทรมาถามก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ เฮ้ย Altis สีดำอยู่ที่นี่
อืม อืมแล้วก็มี Altis สีดำรุ่นไหนอะไรยังไงคะลูก
อันนี้โปร หนึ่งจุดแปด อี ค่ะเครื่อง หนึ่งจุดแปด
อืม
นะแล้วก็ปี
อืม
สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทว้า
สี่แสนสามหมื่นเก้าพันบาทก็ผ่อนอยู่ แปดพัน กว่าบาทนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ก็เป็นตัวที่ขายดีของเราเหมือนกันเพราะว่า Altis มันก็จะมี หนึ่งจุดหกกับหนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดแปดใช่
หนึ่งจุดแปด มันก็จะได้เครื่องที่แรงขึ้นแล้วก็การตกแต่งภาย่
ใช
ในมันก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย
อืมโอ้คันนี้คุณแม่ดูมองเข้าไปเสียมันเป็นเบาะหนังดำล้วนด้วยนะ
นะคะ อืม ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยสีขาวสีดำหายากมากนะคะสีบอลน่ะจะเยอะอยู่แต่ว่าขาวดำถ้าถ้าสนใจก็ทักกันเข้ามาอ่ะ
สวย ดำทั้งคัน ค่ะ
Vios หนูไป
อ่ะ เอาเอา
เอาช่องนี้ไม่มีทางจะเดินเลยเนี่ย
อ่ะ Vios หนึ่งจุดห้า อี ราคา สามแสนกว่า โอเคคล้ายๆกัน
เออถ้าถ้าถ้าวีออสก็ประมาณสามแสน
นี่ก็เหมือนกัน
สามแสนกลางๆถึงสามแสนปลายๆถ้าปีสิบเจ็ด
ค่ะ
สิบแปดอะไรประมาณนี้
นี่ก็น่าจะใกล้ๆกัน
อ่าวีออสเยอะมากเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะถ้าใครซื้อรถรถขนาดประมาณเนี้ยคิดไม่ออกอะไรยังไงก็วีออสไปก่อน
แต่นี่น่าจะปี Vios ใช่แล้ว
นะคะพอรถที่มันใหญ่ขึ้นมาคิดไม่ออกอะไรยังไงก็เอาติดไปก่อนถูกไหมคะ
อ่ะ โอเค Vios หมดเลย งั้น งั้น งั้น
อะไรเนี่ย
นี่ก็ V Vios เหมือนกันแต่สีขาว
เอา วีออสจะมีสีขาวด้วยนะปกติอะ
Vios เหมือนกันแต่สีขาว
อ่าสีขาวเออ
ก็หายากนะ ดำขาวเนี่ย
ใช่เอ้ยคันนี้หนูมันเป็นมันเป็นล้อกระทะเนี่ยเดี๋ยวคุณแม่ว่าต้องให้พี่เขาเปลี่ยนแม็กให้นะคะปกติเราพยายามแบบถ้าเป็นล้ออย่างเงี้ยเราก็จะเปลี่ยนแม็กใหม่ให้
อืม อ๋อ
อ่า ค่ะเออวีออสหมดเลยโอ้วีออสเยอะมาก
Vios หมดเลย
อืมอ่ะผ่านขิงเราเราต้องผ่านเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูวีออสสีขาวเดี๋ยวคุณแม่แบบแจ้งราคาก่อนเผื่อใครสนใจ
อ่ะ โอเคได้เลยค่ะ
วีออสตัวนี้ สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทปี สองพันสิบหก นะคะ
อืม
เอ่อมาอยู่ที่
ใครดีใครได้นะเนี่ย สีนี้ราคาก็โอเค
หนึ่งหนึ่งหนึ่งแสนเก้าพันอืม
อืม
แล้วก็ผ่อนอยู่วันเจ็ดพันนิดๆนะคะก็เงินเดือนประมาณสักเอ่อหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นห้าเด็กจบใหม่ก็ซื้อได้ละ
ค่ะ
นะคะ
ระวังนะ
ค่ะ
โอเค
น่าสนใจน่าสนใจโอ้วีออสเยอะมาก
อ่ะ ขยับเริ่มมา Altis ละ
อืม
Altis สีขาวด้วยคุณแม่เป็นตัว หนึ่งจุดแปด จี
อ่าโอเคเดี๋ยวคุณแม่เดินไปดูข้างหลังกันอ๋อนี่วีออสหมดเลยเหรอเอ้ยหนู
อ้าว ทิ้งละ ใช่ค่ะอันนั้น Vios หมดเลยก็เลยมาคันนี้แหละ
โอเคอ่ะมาต่อไปอุ้ย Altis ตัวนี้ก็ขายดี
อ่า Altis สีขาว หนึ่งจุดแปด จี ราคาเดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะ
อันนี้รถเข้าใหม่เหรอคะลูกเอ้ยแล้วรถคันนี้ถ้าถ้าถ้าเขารู้เนี่ยน่าจะขายง่ายมากเลยนะดีไม่ดีโดนจองหรือเปล่าไม่รู้ลองลองถามลองลองถามเข้ามาเช็คสต็อกเราได้นะคะว่าโทรเข้ามาสอบถามดูก็ได้
อืม อันนี้ลูกเห็บตกปะเนี่ย
นะคะ อันนี้ฝนจะตกนะคะลูกมาเราเราต้องรีบแล้วเรารีบแล้ว
เสียง เสียงแบบดังมาก
อ่าฮะ
โอเค โมโมมาคันนี้เลย Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง
อืม
จี คันนี้อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบสี่ ในสีแดงใครสนใจบอกมาเลยละฮะ
เออขิงมันเมื่อวานเมื่อเช้าเนี่ย
ฮะ
มีลูกค้าโทรมาถามไอ้ไอ้เชฟโรเลตกับคุณแม่
ฮะ
ลืมเบอร์ไปแล้วเนี่ย
นั่น
เออรับโทรศัพท์เยอะมากช่วงเนี้ยโทรศัพท์ลูกค้านะคะ
นั่น อ่ะ Yaris เหมือนกัน แต่สีดำ ตัวนี้ได้ หนึ่งจุดสอง สปอร์ต
อืมราคา
อันนี้ หนึ่งจุดสอง จี นี่ หนึ่งจุดสอง สปอร์ต คันนี้ สี่หกเก้า
คันนี้เท่าไหร่นะตะกี้
คันนี้คันนี้เมื่อกี้มันสามร้อยแปดสิบต้นนะ
โอ้ได้ตัว G โอ้ได้แต่รุ่นดีๆนั่นนะลูก ได้ตัว G ได้ตัวสปอร์ต
อันนี้สามสามเก้าใช่ใช่ใช่
สามสามเก้าโอ้โหผ่อนอยู่หกพันกว่าบาทเองอะ
มันก็ห่างมันก็ห่างกันอยู่นะ
เออไอ้นั่นมันน่าจะปีใหม่กว่าไงลูกเห็นไหม
ใช่ปีใหม่กว่าแล้วก็ตัวท็อปกว่า
เออแล้วมันเปลี่ยนโฉมแล้วด้วยนะคะด้านหน้าอะไรมันเปลี่ยนโฉมแล้วเออเนี่ยมีคนถามคุณแม่มาเชฟแล้วคุณแม่จำเบอร์ได้ไหมเนี่ย
อ่า แล้วคุณแม่ทำไง
เออถ้าลูกค้าดูรีวิวเราบอกด้วยนะคะรู้สึกราคาอยู่สองแสนดูลองดูราคาให้คุณแม่หน่อยได้ไหมคะ
คันไหนคะเชฟเหรอ
คันตัวเชฟอะค่ะเพราะว่ามีมันเมื่อเช้าเนี่ยแหละลูกค้าโทรเข้ามาคุณแม่ก็ลืมไปเลยเนี่ย
อืม
รู้สึกราคาสอง
เชฟคันนี้ราคาสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพันถูกต้อง
รู้สึกสองแสนกว่าใช่ไหมคะ เออเออมีคนถามคุณแม่มาอยู่เนี่ย
ปีสองพันสิบสาม
ยุ่งและ
อ่า
อืมอ่ะแล้วก็มี
กระบะราคาดีมากหมูหมู
อ่าอ่าเดี๋ยวคุณแม่ต้องหาเบอร์แล้วเนี่ยเชฟโรเลตสองแสนกว่านี่ก็ก็ถามกันเข้ามาได้เลยนะคะได้สีขาวได้อะไรด้วยถ้าจำไม่ผิดรถคันนี้ลูกค้ามา turn
อืม
อืมนี่อะไรคะลูก
อันนี้ Isuzu D-Max
อืม
ค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเป็นแคป
ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แอล
หนึ่งจุดเก้า แอล สี่แสนกว่า
ปี ปีสองพันสิบแปด
อือฮึโอเค
โอเคคันเนี้ยเชื่อเลยถ้าไม่ถ้าไม่มี turn ไม่มีหรอกเนาะราคาอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วก็มีมิตซูเอ๊ะคันนี้ก็ไม่เคยเห็นนะเนี่ยอะไรเนี่ย
โหคุณแม่แน่นมากเลย
อ๋อคันนี้เขาใส่เครื่องเครื่องเครื่องเสียงมาแน่นมากเลยเบาะหลัง
โอ้โหสุดยอดโอ้โหคันนี้แต่งแบบ
อืม แล้วราคาเท่าไหร่หนูรู้ป่ะ
เท่าไหร่
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
ฮะมาดูเร็ว
หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทเป็น สองจุดสี่ จี แอล นะคะ
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทปีสองพันสิบเอ็ดดูข้างในแต่งซะก่อน
เออ เออแล้วก็มันเป็น ซี เอ็น จี มาจากโรงงานนะคะไอเนี้ยน่าจะผ่อนอยู่
ใคร
สามพัน กว่าบาท
ใครชอบตุ้มตาม
โอ้โหแต่งแบบเต็มสุดๆอ่ะ
ซิ่งสุดๆอ่ะ
เออเป็น ซี เอ็น จี นะคะอยู่ข้างหลังเนี่ยกล่องเนี่ยหนูหนูเนี่ย ขิง
ครับเห็นแล้ว
เนี่ยตัวเนี้ยเอามันแต่งแต่ ซี เอ็น จี มาข้างหลังก็เป็น นาวาร่า
อ่า
นิสสันนาวาร่าสีดำนะคะ
ไอ้นิสสันราคาดีๆอยู่ข้างหลังเยอะนะ
อ่าพวกนิสสันพวก
เอ้ยไม่ใช่กระบะราคาดีๆอ่ะ
อ่าจริงๆอ่ะเราน่าเอาไปรีวิวเหมือนกันนะเผื่อลูกค้าสนใจ
อยู่ข้างหลังเยอะนะ ค่ะ
แล้วก็เป็น altis
โอ้โหสุดยอด
เฮ้ย
จอดเห็นความเซียน
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ยมันชนกันหรือยังเนี่ย
มันไม่ชนกัน มันแค่แตะกันเฉยๆ
อืม อืม สุดยอดเลย
เซียนจริงๆแล้วเรากลับยังไงเนี่ย
แล้ว เฮ้ยแล้วฝนตกแล้วอ่ะ แล้วจะได้ยินเสียงเราไหมเนี่ย อ่ะตะกี้นี่ฝนตก
อ่าแต่ เท
แบบ
ขัดข้องทางเทคนิคสุดๆอ่ะ
สุดๆฝนตกแล้วก็เสียงดังกบเสียงเราสองคนขนาดเสียงสองคนนี่ก็เสียงไม่ธรรมดาแล้วนะ
กรีดใส่ไหม
เออยังเอามาต่อลูกอันนี้ติดจองหนูผ่าน
อ่ะต่อเลย อ่ะคันนี้
เดี๋ยวโซนนี้ก็จะเป็นกระบะนะลูกนะ
ค่ะ
ใครสนใจกระบะเอาไงเราจะต้องปิดเร็วหน่อยไหมเฮ้ยแต่คุณแม่อยากให้ลูกค้าดูจังเลยไอ้ตัวเนี้ย
altis เหรอ หนึ่งจุดหกจี
เพราะว่าตัวเอาติดโฉมเนี้ยมันมันสองแสนกว่ามันส่งมันส่งอยู่ประมาณสี่ห้าพันบาทอ่ะ
ว้าว
อ่าอยู่ประมาณห้าพันกว่าบาทแล้วมันคุ้มมากๆเลยรุ่นเนี้ย
เออคันนี้ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทคุณแม่
อ่า ผ่อนผ่อนอยู่ห้าพันนิดๆนะคะตัวเนี้ย
ใช่ห้าพันนิด
อ่าก็น่าสนใจมากตัวนี้ขายดีมากๆมาเมื่อไหร่ก็หมดแล้วก็เลือกดูสภาพที่สวยๆก็ยากด้วยนะคะรุ่นเนี้ยเพราะด้วยด้วยปีมันค่อนข้างที่จะ
ๆค่ะ ค่ะ สองพันสิบสองอะเนาะ
อ่าลึกแล้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ
อ่า ความจริงรถอย่างเงี้ยกว่าจะเข้ามาในร้านอะความจริงมันมีเยอะไหมคุณแม่รถอย่างเงี้ยในตลาดอะ
มามามาเดินนี่มาเดินตรงนี้
มันมีเยอะเนาะแต่ว่าแต่ว่ากว่าเราจะคัดมาได้อะ
เพราะเพราะเราพูดหมดไม่ได้ อืม
อ้าว
เอาอะไรต่อ
อ่าไม่มีไม่มีป้ายไม่มีอะไรแล้ว
อ่ะ <laughs> ดู ดูอะไรเนี่ยแล้วต่อไปก็เป็นอะไรนะมีมีนิสสันมาร์ชอะไรพวกนี้ข้างหลังก็จะเป็นกระบะ
อันนิสสัน มาร์ช สีแดง
หนู
คืออยากบอกราคาด้วยไงแต่มันไม่มีอะไรแล้ว
หนูอย่าเพิ่งบอกราคาไม่ไหวแล้วมันเหนื่อย มันเยอะนะคะใครสนใจนิสสันมาร์ชก็บอกแต่คุณแม่คิดว่าราคาน่าจะประมาณสามแสนต้นถึงสามแสนกลาง
ค่ะ
อ่าผ่อนประมาณหกพันกว่านะคะ
เก่งมากอ่ะ
อ่าแล้วก็มีอะไรเนี่ยมิซู
เอาแล้วข้างหลังเจ๊เจ๊กระบะเราไม่
กระบะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็บอกเนี่ยมันกระบะมันเยอะให้พี่ก็ถ่ายให้ดูไปก่อนใครสนใจรุ่นไหนอยากผ่อนเท่าไหร่ก็บอกมา
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะทำ อี พี ถัดไปอาทิตย์หน้า
อ่า มาเปิดกลุ่
เราจะมาเปิดแต่กระบะเลย
เปิดแต่กระบะดีกว่า
โกดังนี้แหละ
อ่าอัน
เราจะไม่พลาดแม้แต่คันเดียวถูกปะ
หนูมิลาดคันนี้โฉมใหม่ล่าสุด
ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
อืมไม่หกพันกว่าโลครับ
โอ้โห สุดยอด ไมล์หกพันกว่า
สุดยอดอืม
ราคาย้ำอีกที สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์หกพันกว่าโล
ไม่หกพันกว่า
โอ้โห
นี่มาอีกแล้ว
ขับกันแค่กี่เดือนเองเนี่ย
ขิงมาอีกแล้วมาร์ท
อ่ะ
อืม
มาร์ช หนึ่งจุดสอง อี ราคา สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นี่ก็ปีใหม่ๆเลย ปี สองพันสิบเก้า ขับ ห้าหมื่นหกพัน โล
มาแล้วมิสันมิมิเอ่อมิซูมิลาด
มิลาด ฮะ
สามแสนห้าหมื่นห้าพันบาท
นิสสันมิลาดอะไร มิตซูหรือเปล่า
มิซูมิลาดเดี๋ยวก็โดนโดนลูกค้าบ่น
นั่นนั่น โดนแน่
บ่นเหมือนครั้งที่แล้วพูดผิดพูดถูก
ลุมได้เลยนะคะ เริ่มลุมได้เลยในคอมเมนต์ตอนนี้
<laughs> เป็นมิซูมิซูมิลาดนะคะ
หนึ่งจุดสอง จี แอลเอ็กซ์
ไอ้คันโน้นอะไม่ไม่หกพันกว่าโลคันนี้ไม่สองหมื่นสองพันกว่าโลราคาสามแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะคะอ่าสนใจสอบถามมันเข้ามานะคะ
อืม อืม โอเค
แล้วก็มีอ่าอะไรเนี่ยมิอันนี้ซูซูกิสวิฟ
อ่าหนึ่งจุดสอง
อ่า
จี แอล
สีแดง
ราคาสาม
สีแดงแบบ แบบขับไปที่ไหนก็เด่นนะคะเนี่ย
สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท
ราคาสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเป็น หนึ่งจุดสอง จี แอล มาอยู่ที่
สี่หมื่น
อ่าโอเค
ปี สองพันสิบเก้า ก็ใหม่ๆทั้งนั้นเลย รถเล็กๆเรา
อ่ารถเล็กๆใหม่ๆหมดแล้วก็มี มีตัวนี้ก็ขายดี
อืม
เอ่อ
โตโยต้ายาริส
โตโยต้าอัลติสนะ
ยาริส
อย่าลิซ่า
โอ้ยเจ๊ เราเรามีอันนั้นด้วยนะ เอาติด
เออเดี๋ยวนี้ยาริสกับอัลติสมันคำใกล้เคียงกันนะ
ใช่ใช่ใช่มันใกล้มากันมาก
เพราะว่าปกติสมัยก่อนเราดูยาริสมันจะเป็นแบบห้าประตูแต่นี้มันเป็นแบบซีดานอ่าเป็นสี่ประตูราคาไม่ไม่มีบอกอีกเดี๋ยวสนใจสอบถามมันเข้ามา
มันจะเป็นห้าประตู อืม แปะไว้ให้ครับ
แล้วก็รถขายดีเมื่อมาเมื่อไหร่ไม่พอขายนี่เหมือนจะติดจองแล้วอีกต่างหาก
ติดจอง
เอช อาร์ วี นะคะ
โอเค
แล้วก็จะมีตัว Vios รุ่นนี้ก็เข้ามาหลายคันนะสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะคะเนี่ย
อืม
Vios ตัวเนี้ยเอ่อเป็นตัวที่ขายดีมากอยู่อยู่ประมาณ
ค่ะ สีดำอ้าว
อยู่ประมาณสองแสนต้นนะพวกเนี้ยอ่าอยู่ประมาณสองแสนต้นๆ
โอเค เบาะเบาะซักอยู่
ถามมันเข้ามาก่อนก็ได้นะคะ
ได้ครับผม
ก็เอางี้ขิงเราอาจจะปิดแค่ตรงนี้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคะเดี๋ยวเดี๋ยวกระบะเดี๋ยวเรามาเปิดกลุ่อีกทีนึง
อยากให้เขามองกล้องไปข้างหลังแล้วเห็นแถวนี้ เหมือนกับที่เราเห็นกันเลย
คือ จะให้เราพูดหมดอะตาย <laughs> เสียงหายหมดเลยหมด
<laughs> โอเค ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันแน่ๆกระบะจุกๆเนาะ
อ่ากระบะเยอะ
แล้วก็อาจจะมีตู้แถมให้ด้วย
โอ้โหรถตู้ก็จะเต็มไปหมด
รถตู้ก็จะมีตรงนู้นด้วย แล้วอาจจะมีเอ่อ
อืม
รถครอบครัวด้วยเนาะคุณแม่ตรงนู้น
ก็ก็ ใช่ใช่รถครอบครัวด้วยแล้วก็คิดดูดิขนาดเราเดินผ่านยังไม่ได้เลยจอดชนกันหมดชิดกันหมดแล้วอะ
โอเค อ่ะ โอเคค่ะ
เดินผ่านรถยังไม่ได้โอเค
อันนี้ก็เป็นโกดังแบบแค่ครึ่งโกดังเนาะวันนี้
อืมใช่เอายังไงดีเราสองคน
เพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะชั่วโมงครึ่งได้
เอาไง อืม
วันนี้เราก็ประมาณนี้ค่ะ
วันนี้เราสองคนน่าจะพอแค่นี้นะคะ เพราะว่าถ้าให้พูดเยอะกว่านี้แหละหมดแรงว่าเยอะจริง
ใช่แล้ว โอเค
ๆ
เยอะเยอะมาก
ก็คือถ้าสนใจรถสักคันหนึ่งรถมือสองแวะมาที่เราไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่ค่ะ ใช่เลย
อย่างน้อยๆมีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเหมือนที่เราบอกไปอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงบอกว่าอยากให้ลูกค้ามาดูจริงๆเนาะ
อย่า แล้วก็อยากจะผ่อนเท่าไหร่อะไรยังไงก็แจ้งเราเอา
แจ้งได้เลย มีเกือบทุกสเปค
ถูกค่ะอยากจะผ่อนน้อยผ่อนเยอะผ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ลองเช็คกันเข้ามาว่าช่วงนี้มีรถราคาประมาณนี้หรือเปล่ารถรุ่นนี้ไหม
ได้เลย อยากดอกเบี้ยถูกๆ เราก็จัด plan ให้มันดูดอกเบี้ยต่ำได้เนาะ
อ่า ก็คือทุกอย่างเราพยายามตอบโจทย์ตอบโจทย์ให้ลูกค้าให้ได้เยอะที่สุด
ค่ะ
นะคะ ก็มีอะไรยังไงก็สอบถามเข้ามาเอาวันนี้เราสองคน
อ่ะวันนี้เราสองคน
ฝากกดไลค์ด้วย
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเพชรยนต์ด้วยนะคะ มุ่งสู่หนึ่งแสน subscriber แล้ว อ่ะโอเค
โอเค
วันนี้เราก็อยู่กันที่เพชรยนต์สาขาใหญ่ค่ะ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ
ไอ้วันนี้เราอยู่ที่เก็บรถโกดังเก็บรถไม่
โกดังอ่ะโกดังเก็บรถหลังสาขาใหญ่ค่ะ
ค่ะโอเควันนี้เราสองคนพอแค่นี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
วันนี้เราสองคนพอแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาดู อี พี เจ็ดสิบหก ด้วยกันนะอาทิตย์หน้า เย้